อืมกินดินทรายถึกอีพอ ไปใช้ เมื่อใช้ลูก เอ้า ลุกลุกลุกคนเก่งอ่าลุกเองลุกเองลูก ลุกลุกอ่าอีลาคนเก่งลุกเลยลุกเองเบิ้ง ลุกเบิ้งลุกเป็นบ่ ลุกเป็นบ่ ลุกเป็นอยู่บ่ งอนยังพอ พี่นามาพี่ หมาเอ้ย พ่อไปปะได้ หึ หึ แอะอย่าอมขี้ดินทราย ไปอมให้ยัง มันเปื้อนนะ เป็นพยาธิได้ แอะแอะได้ อย่ากินอย่ากินแอะ อย่ากินขี้ดินฮะลูก ให้สิกินขี้ดิน ข้าวมีคือบุกินอย่ากิน อย่าอมลูกแอะแอะได้ แอะ โอ้ยมันบอกว่าพังนี่ปะมันก็